ข้าไม่ควรให้เขาไปแบบนั้น ข้าต้องไปหาเขา
<laughs> เขาตายไปแล้ว เสแสร้งให้ใครดูล่ะ ให้วิญญาณโป้อังสอดู หรือให้ข้าดู ท่านคิดว่าข้าโง่จะหลงเชื่อท่านเหรอ
ข้ากำลังเสแสร้งเหรอ เจ้ามันฉลาด เจ้ามันเก่งนัก โป้อังเสาะตายไป แต่เจ้ากลับยังมีชีวิตอยู่ หากเจ้าไม่อยากมีจุดจบแบบโป้อังเสาะแล้วก็ รีบไปจากผาอเวจีซะ ไปให้ไกลๆเลย ไป
ทำไมข้าต้องไปด้วย ข้าจะอยู่ที่นี่ดูท่าน ผู้เปี่ยมคุณธรรม ทุกทรมานให้เห็นกับตาตัวเอง จนกว่าท่านจะไปพบโป้อังเซาะ
<laughs> ในใจเจ้า ข้ายังมีคุณธรรมอยู่เหรอ คนที่ไร้ซึ่งคุณธรรม จะรู้สึกอะไรล่ะ เจ้าอยากจะเห็นข้ารับกรรมใช่ไหม ไม่มีทาง
ท่านเลี้ยงเขามา20 กว่าปี เขาตายไปแล้ว แม้แต่น้ำตาสักหยดก็ยังไม่มี เดิมข้าคิดว่าท่าน ยังมีเยื่อใยต่อเขาอยู่ คิดไม่ถึงว่า ท่านจะใจดำขนาดนี้
เขาเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องมือล้างแค้น ข้าไม่เคยเห็นเขาเป็นลูกสักนิดเดียว เขาตายแล้วก็จบ ข้าก็ไม่เสียใจนี่ ไม่เสียใจแม้แต่น้อย <laughs>
ข้ารู้ทำไมท่านไม่เสียใจ ที่ท่านไม่เสียใจ เพราะคนที่ตาย ไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่าน ตอนนี้ข้าจะฆ่าลูกแท้ๆของท่าน ให้ท่านได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดว่าเป็นยังไง เฮ้ย อ้อ
ฮะคุณชาย
เจ้าคิดว่าทำแบบนี้แล้ว โป้อังสอจะฟื้นคืนชีพหรือไง
ข้าล้างแค้นแทนโป้อั้งเสาะ ท่านคิดว่าคนที่ฆ่าเขาคือโจรหน้ากากเหรอ คนที่ฆ่าเขาจริงๆคือท่าน ความเห็นแก่ตัวของท่าน และความอ่อนแอของข้า ทำให้เขาต้องตาย ดังนั้นข้าสมควรตาย ท่านก็สมควรตายด้วย ข้าจะทรมานท่าน ทรมานท่าน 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 สมควรตาย ท่านสมควรตาย
พี่เอียบ พี่เอียบ คุณชาย คุณชายโธ่
เป็นอะไรไปอ่ะ
คุณชาย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณชาย
พี่เอียบ
อะไรนะ ไม่เจอศพ
ข้าเห็นเอฟไคถือดาบของโป้อั้งเสาะแสดงว่าเสียใจอย่างมาก
เสียใจแล้วยังไงล่ะ
ดาบไม่ห่างเจ้าของ ตอนนี้ดาบอยู่ในมือผู้อื่นหมายความว่าดาบอยู่คนอยู่ดาบสูญคนสิ้น
ข้าไม่ยอมให้พวกเขาได้มีโอกาสหายใจอีก แม้ว่าจะเป็นเถ้ากระดูก ก็ต้องแน่ใจว่าเป็นของโป้อังสอง
แต่ว่าพี่ใหญ่ ข้าเข้าใจแล้ว2 วันนี้ข้าจะส่งคนไปต้องหาเขาให้พบ
หมิเย่ซิน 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 จะเป็นอะไรไหม จะเป็นอะไรหรือเปล่า
เรายังไม่ตายเหรอ
โชคดีตอนที่เราตกลงมา